ขอโทษด้วยนะ แต่เราห้ามใจตัวเองไม่ไหวจริงๆ
ว่าไงนะ อืมเฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยอ้า เอ๊ะ ฝันไปเหรอเนี่ย เอกอาบน้ำอยู่เหรอ จะรีบออกไปไหนแต่เช้ามืดนะ เอ๊ะ นั่นนายทำอะไรของนายนะเอก
เฮ้ยเต้ย
ใครมาทำเสียงเอะอะอะไรหน้าห้องเนี่ย
หมิว
อ้าวเอก
หมิว
อ้าวเต้ย
สรุปว่าที่เอกไปนอนห้องฉันทุกคืนเพื่อเขียนคำอวยพรให้เธอทุกเช้าเหรอ
ใช่ หมอนี่บอกว่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าฉันจะขึ้นชก
ผู้หญิงที่ผมชอบจะไปแข่งกีฬาเดือนหน้า ผมจะให้กำลังใจเธอยังไงดีครับ
ไม่ทราบครับ
เอ ไม่รู้สิคะ ลองซื้อดอกไม้ที่เขาชอบไปให้เขาก่อนวันแข่งก็น่าจะดีมั้ง
เอาอย่างนี้ไหมคะ คุณลองเขียนคำอวยพรใส่การ์ดหรือแผ่นกระดาษ แล้วเอาไปแปะไว้ที่หน้าห้องหรือหน้าบ้านเธอทุกๆเช้าไม่ให้ขาดแม้แต่วันเดียว จนกว่าจะถึงวันแข่งเธอจะได้รู้ว่ามีคุณคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอ
โอ้ไอเดียคุณสาวหน้าใสเจ๋งมากๆครับ
คุณสาวหน้าใสไอเดียสุดยอดมาก ผมสนับสนุนเต็มที่
ทำตามที่สาวหน้าใสบอกเลย รับรองว่าเธอต้องประทับใจแน่ๆ
แล้วทำไมนายต้องโกหกฉันด้วยเอก
ขืนฉันบอกความจริงนาย นายก็ไม่ยอมให้ไปนอนที่ห้องอะดิ
นายเลิกทำแบบนี้เหอะ ยังไงยังไงฉันก็ไม่มีวันชอบนายหรอก
แล้วเราต้องทำยังไงหมิวถึงจะยอมเป็นแฟนเรา
เอางี้สิ เรามาตัดสินกันด้วยมวยดีไหม
ตัดสินกันด้วยมวยเนี่ยนะ
ใช่ วันเสาร์ที่จะถึงนี้เรามาชกกันหนึ่งยก ถ้านายชนะฉันจะยอมเป็นแฟนด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวสิ นายเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ
อย่ามายุ่งนะ นี่เป็นเรื่องระหว่างเรากับหมิวนะเว้ย
แต่ถ้าฉันชนะ นายจะต้องเลิกจีบฉันเด็ดขาดนะ
โอเคเลย นี่เต้ยอย่าบอกเรื่องที่เราจีบหมิวให้ใครรู้นะเว้ยอายว่ะ
อืม เอ๊ะ นั่นนายจะไปไหนน่ะ
ก็กลับบ้านนะดิฉันไม่จำเป็นต้องไปนอนห้องนายแล้วนี่หว่า
พอเอกไม่อยู่แล้วก็รู้สึกเหงาเหมือนกันแฮะ
กลับก่อนนะเว้ยพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ ฮะ ฮัลโหล ว่าไงเอก
เต้ย เสาร์นี้ไปเที่ยวสยามเปล่า
ไปสิ
เต้ยลายนี้เป็นไงวะ
อืมก็สวยดีเหมือนกันนะ
เหรอ งั้นเอาตัวนี้ครับ อ่ะ
หืม นายจะให้ฉันถือเหรอ
เปล่าซื้อให้นายต่างหาก
เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
อ่ะก็วันนี้วันเกิดนายไม่ใช่เหรอ
นี่นายจำวันเกิดเราได้ด้วย
โหยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมจะจำไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ย
หมอนั่นไม่มีทางต่อยหูโดนล็อก
ซ้าย ซ้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลบดิเฮ้ยเฮ้ย
เอก
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นายแพ้ฉันแล้วนะเอก แล้วอย่าลืมทำตามสัญญาล่ะ
เอกรอก่อนเอก เอ๊ะ เอก
เราไม่อยากอยู่คนเดียว เราขอนอนค้างที่ห้องนายได้ไหม
ได้สิแต่นายรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหม ฮะ
ฮะ
ผมรู้สึกยังไงกับเพื่อนผู้ชายคนนี้กันแน่ครับ ผมมีเพื่อนผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ผมรู้สึกดีด้วย คืนวันก่อนเขามานอนค้างที่ห้องผม เรานอนเตียงเดียวกัน แล้วเพื่อนผมก็ละเมอมากอดผม